คลิปนี้นะคะจะพามาดูค่ะบรรยากาศสระว่ายน้ำธรรมชาตินะคะณโรงแรมเนเกสโกค่ะที่น้องลิซ่าblackpinkนะคะไปเข้าพักมาค่ะในช่วงเวลาที่เธอนะคะพักอยู่ที่นีสประเทศฝรั่งเศสกันค่ะโดยคลิปนี้ค่ะเป็นภาพนะคะที่ทางทีมงานค่ะที่เดินทางไปด้วยกันกับน้องลิซ่านะคะเธอค่ะเพิ่งจะเอามาโพสต์นะคะอัปเดตให้เราได้เห็นค่ะถึงบรรยากาศของสระว่ายน้ำที่แท้จริงนะคะที่ก่อนหน้านี้เราก็เห็นแบบแวบๆนะที่คุณเชเชอร์ฮานะคะเพื่อนของน้องลิซ่าที่ไปด้วยกันเนี่ยเอามาถ่ายให้เราได้ดูนะบางช็อตบางส่วนนะคะมาคนนี้ค่ะเอามาให้ดูแบบเต็มๆนะคะเรียกว่าถ่ายกันตั้งแต่ทางเดินก่อนถึงสระกันเลยทีเดียวค่ะก็จะเห็นนะคะบรรยากาศค่ะของสระว่ายน้ำธรรมชาตินะคะที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็จะมีราวบันไดค่ะมาวัดใจผู้เข้าพักนะคะว่าไหวไหมอยากจะลองนะคะไปโต้คลื่นนะคะรับคลื่นธรรมชาติด้วยหรือเปล่านะคะแหมไม่อยากจะคิดนะคะว่าเอ๊ะน้องลิซ่าเนี่ยจะไปลองอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่านะคะคลื่นก็ค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็อากาศก็หนาวเย็นพอสมควรนะคะเพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยแคปเอาไว้ได้นะอุณหภูมิที่นีสตอนนั้นอยู่ที่ประมาณนะคะ20 องศาต้นๆเท่านั้นเองค่ะคนขี้หนาวอย่างน้องลิซ่าเนี่ยจะไปลงสระตรงนั้นด้วยหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องลองเดากันดูนะคะแต่นี่ก็เป็นบรรยากาศนะสวยๆค่ะสระว่ายน้ำธรรมชาตินะที่ได้เห็นกันแบบเต็มๆนะแอดก็เลยเอามาฝากนะคะเอามาให้ดูแล้วกันค่ะส่วนคนในคลิปเนี่ยจะใช่น้องลิซ่าหรือเปล่าอันนี้ลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะหรือคุณผู้ชมนะคะคิดว่ายังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะแอดก็เอาภาพแล้วก็บรรยากาศนะคะสระว่ายน้ำค่ะที่น้องลิซ่าเคยไปพักมานะคะเอามาฝากแล้วกันค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า